ครับมาสนุกกันต่อครับกับผมครับอาจารย์ Mongkoll ครับ ช่อง Mongkoll Channel เหมือนเช่นเดิมนะครับผมก็ยังยืนยันว่า การท่องนะเป็นเรื่องที่ดี การท่องศัพท์นะเป็นเรื่องที่ดีแหละถ้าใครท่องได้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพียงแต่ว่าผมถามต่อว่าถ้าท่องไปแล้วเนี่ยจะใช้ต่อจะใช้ได้ไหม อันนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้ครับว่าถ้าท่องไปแล้วจะใช้ยังไง สมมุติว่ามีสักหนึ่งท่านหรือหนึ่งคนก็แล้วแต่ท่องได้แล้วคอเลช่องหนึ่งช่องสองพอเจอช่องที่สามเนี่ยจะใช้ยังไง จะใช้ยังไงนะครับใช้ยังไง อันนี้ก็คือเป็นคำถามต่อว่าถ้าคุณจำโครงสร้างมันไม่ได้จำโครงสร้างมันไม่ได้ไอ้ช่องที่ 3 จะใช้ตรงไหน แต่ถ้าจำโครงสร้างได้อ๋อถ้าคุณท่องได้มันก็ยิ่งจะ match กันไปใหญ่เลย มัน match กันไปเลย ตรงไหนครับ เราก็จะสรุปได้ว่าอ๋อไอ้ perfect นี่แหละมันใช้เป็นช่องที่ 3 มันใช้ตรงไหนอ๋อกริยาแท้มันต้องเป็นช่องที่ 3กริยาช่วยมันต้องเป็น have helping verb to have เห็นไหมครับ มันจะมากันมาสองหลักก็คือว่ากริยาช่วยคือ have helping verb to have เป็นกริยาช่วยนะครับ แล้วก็กริยาแท้เป็นประจะจับกริยาช่องที่ 3 นะครับ ก็เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ correct ก็คือช่องที่ 3 มันต้องมี have หรือ has มา ดูประธานนะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่ 3 มันก็ต้องเป็น has I has called to my mother ฉันโทรหาแม่ของฉันแล้ว อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ I has I have โทษทีนะครับ I have ไม่ใช่ I has I has he has called to your mother เห็นไหมครับ เขาโทรหาแม่ของ to his mother เขาโทรหาแม่ของเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าเราจำหลักนี้ได้ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ไอ้บล็อกตัวเนี้ยบล็อกของโครงสร้างของ perfect เนี่ยมันต้องเป็นช่องที่ 3กริยาแท้นะเป็นช่องที่ 3 และต้องมีกริยาช่วยคือ verb to have helping verb to have ด้วยเห็นไหมครับ เราก็ไม่ต้องประจำล็อกอะไรเนี้ยแต่ถ้าเราไม่รู้หลักเลย เราไม่เห็นเลย เราก็have เฮ้ยมันมา have มันมา แล้วก็มีกริยาช่องที่ 3 ด้วย อย่างเช่นว่ามันมาเจอกันเอง I have had เห็นไหมครับ มันมาเจอกันเองแล้ว เห็นไหมครับ สร้างเขาเรียกว่าอะไร สร้าง active voice ไว้5นะverb to be verb I verb to have นี่แหละฮะตัวกลางนี่ verb to have เนี่ย มันจะต้องเจอกันเอง Indy has Indy and Ida have เห็นไหมครับ Indy and Ida have had homework เห็นไหม งงไหมฮะ งงแล้วนะต้องไม่งงก็ถ้าจำหลักได้แม่นก็จะไม่งง แต่ถ้าหลักไม่แม่นเนี่ยเอาเฮ้ย have ตัวแรกเป็นช่องที่ 1 ช่องที่have ตัวที่ 2 เป็นช่องที่ 2 ที่ 3 ก็ไม่รู้เป็น have had had เห็นไหมครับเราก็ยังงงอ่ะถ้าเราจำหลักไม่ได้มันก็จะเฮ้ย had had ตัวนี้ had มันนี้ช่องที่ 2 หรือช่องที่ 1 ถ้าเราจำได้แม่นจำโครงสร้างแม่นอ๋อ helping verb to have ยังไงก็เป็น perfect อ๋อเป็น perfect ปั๊บมันบังคับกริยาแท้เป็นช่องที่ 3 ฉะนั้นตีเป็นช่องที่ 2 ตีเป็น have had ตัวที่ 2นี่เป็นช่องที่ 2 ไม่ได้ เห็นไหมครับพอเราจำหลักได้เราจะล็อกอ๋อประโยคนี้เป็นประโยค perfect อ้าวทำไมเป็น have เป็น have เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์เห็นไหม Indy กับ and Ida เห็นไหมครับเนี่ย มันทำให้ผ่านเจอล็อกเจอถ้าจำโครงสร้างได้ชัดเจนเนี่ยพอเจอประโยคขึ้นมาเราจะตีประโยคแตกว่าไอ้ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรดังที่ผมเกริ่นไว้คลิปที่แล้วว่าอ๋อพอเราเจอประโยคแล้วเราจะดูออกว่ามันเป็นประโยคอะไร มันเป็นประโยคอะไรนะครับ ถ้าจำหลักไม่ได้เลยอะ เราก็ดูไม่ออกว่าประโยคอะไรเรายิ่งจะงงไปอีก เรายิ่งจะงงไปอีกเฮ้ย verb to be verb I verb to have verb to have เนี่ยพอมาเจอชั้นที่ 3เนี่ยมาเจอตัวมันเองอ่ะเจอกริยาแท้ที่เป็น have ด้วยเนี่ยก็จะงง have have had เห็นไหมครับอ้าวพอ verb to do เนี่ยพออยู่ในช่วงอยู่ในช่องอะไรฮะช่อง ชั้นหนึ่งอ่ะ simple เนี่ยพอมันตั้งคำถามเนี่ย มันจะต้องมี do ที่เป็นกริยาช่วยกับ do ที่เป็นกริยาแท้เห็นไหมครับ do ที่เป็นกริยาช่วยก็มาตอนไหนมาในการตั้งคำถามก็มาในตอนปฏิเสธ do เป็นกริยาแท้มันก็ปกติของมันอยู่แล้ว ถ้าอยู่ positive มันก็ Indy and Ida หรือ you do homework Indy and Ida do homework แต่พอมันเป็นคำถาม มันเป็นคำถามปั๊บใช่ไหมครับ มันก็เป็น do you do homework เห็นไหม do มาสองตัว do ตัวแรกอะเป็นไปอยู่ข้างหน้าประธานเพราะ ทำหน้าที่เป็นในการตั้งคำถามที่ต้องตอบด้วย yes no ทำหน้าที่ในการตั้งคำถาม do ตัวหลังเป็นกริยาแท้กริยาแท้ก็ต้องเป็นช่องที่หนึ่งเพราะมันเป็นอะไรครับ เห็นไหมครับเพราะมันเป็นชั้นที่หนึ่ง พอชั้นหนึ่งชั้นที่หนึ่งมันเป็น VT 1เห็นไหมครับ หลักการง่ายๆ อย่างนี้เองผมถึงย้ำอยู่ตลอดว่า โอ้โห ถ้าคุณจำหลักของผมได้ตรงนี้นะ ทุกอย่างคุณ ไปหมดอ่ะ คุณไปหมดเลย คุณแบบเจออะไรคุณก็ไปได้อะคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกลียดภาษาอังกฤษอีกละ คุณจะดูเป็นเรื่องชิวๆไปเลย และคุณก็สามารถทำได้เหมือนผมนี่แหละ ก็คือสามารถอธิบายได้ บอกได้อะไรได้ ไม่จำเป็นจะต้องแปลได้ทุกคำ นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแปลได้ทุกคำหรอก ไม่มีใครแปลภาษาอังกฤษได้ทุกคำแล้วมันอันนี้มันไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่ เพราะเราคุยกับคนต่างชาติเนี่ยเราไม่ได้แปลเขาไม่อยากให้เราเขาไม่อยากรู้แปลเป็นไทยอะไรหรอกเขาไม่อยากรู้ จริง ๆ มีคนไทยด้วยกันเท่านั้นที่อยากรู้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขายังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแปลเฮ้ยเขาอยากจะคิดจะแปลเป็นไทยว่ามันหมายความว่ายังไง แต่จริงๆแล้วพอเขาเข้าใจโครงสร้างแล้วอ่านอ่านไปแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากแปลเป็นไทยหรอก ไม่มีใครอยากแปลเป็นไทยอาจารย์ผมยืนยันอย่างนั้นตัวผมเองก็ผมบางทีผมก็อ่าน ผมไม่ได้แปลได้ทุกคำผมก็ข้ามไปจะแปลทำไม เข้าใจอ่านเนื้อความทั้งประโยคเข้าใจก็เข้าใจแล้ว ก็ไม่เห็นจะต้องแปลครบทุกคำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อ่านหนังสือการ์ตูนอ่านอะไรเป็นภาษาอังกฤษพอเราเข้าใจเนื้อเรื่อง มีใครจำได้ทุกคำไหมภาษาไทยก็เหมือนกัน มีใครจำได้ทั้งเนื้อเรื่องไหมโคนันทวิสารอย่างเงี้ย มีใครจำได้ทุกคำไหมแต่เราจำเค้าโครงเรื่องมันได้ว่า อะไรเป็นยังไงพูดยังไงเห็นไหมครับ ไม่มีใครจำมาทุกประโยคทุกคำหรอก ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันครับ ใครจะมาแปลทุกคำแปลไปเพื่ออะไร แปลไปทำไมนะครับ แปลไปทำไม ลองมาดูนะครับว่าครั้งที่แล้วแปลไปถึงประโยคนี้แล้วลองมาดูประโยคนี้นะครับว่าถ้าเราเจอสักประโยคเนี่ย เจอสักประโยค เราจะดูออกไหมว่ามันเป็นคือประโยคอะไรห้องไหนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ประโยคที่คำที่แล้วนี่เอาง่ายๆก็ได้นะครับ Did Grace have a problem เป็นคำถามนะ Did ถามเป็นอดีตนะครับเวลาถามเป็นอดีตทำไมถึงถามเป็นอดีต ก็ผมเห็น did นะครับ ผมเห็น did ช่องที่2ไงจริง ๆ แล้วถ้า do Grace have a problem ก็ถามเป็นปัจจุบันนะเห็นไหมครับ เนี่ยผมจับอย่างนี้เลย ผมจับชัดๆอย่างนี้เลยนะไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้อะไรเลย อ๋อ do did done do did เป็นอดีต แสดงว่าเขาผมพูดอยู่ตึกปัจจุบันพอตึกอดีตตึก past มันก็จะเป็น did เห็นไหมครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็น do Grace have a problem Grace มีปัญหาใช่ไหมเห็นไหมถามเป็นอดีตถามเป็นปัจจุบันคือ do Grace ถ้าเป็นอดีตก็ did Grace have a problem ได้มีปัญหาพอตอบนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปสักครู่ก็คือหลักมันก็คือว่า ในการตั้งคำถามที่เอาในการตั้งคำถามก็คือเอากริยาวางข้างหน้า เอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธาน ตัวนี้คือประธานดูยังไงฮะประธาน ถ้าดูตามตัวหนังสือก็คือเป็นตัวใหญ่ไง ถึงเป็นประธานเห็นไหมครับเกรซเป็นชื่อคนเป็นประธานก็เป็นตัวใหญ่ did ก็เป็นตัวใหญ่เห็นไหมครับมีตัวใหญ่ 2 ตัวไอ้ตัวนี้เป็นประธานเอาที่วางข้างหน้าก็ต้องเป็นคำถามที่ต้องตอบได้ yes no have ตัวนี้ล่ะเห็นไหมมีกริยา 2 ตัว did กับ have ถ้านะครับถ้าไม่มี did ถ้าไม่มี did ดูนะครับตัวอย่างไม่มี did Indy นะครับ Indy has homework ถ้านะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ Grace ต้องเป็น has นะครับ เพราะเราพูดถึง Grace Grace has a problem Grace มีปัญหา has นะครับ เพราะเราพูดถึงเป็นบุคคลที่ 3 ก็เหมือนกับประโยคตัวอย่างคือ Indy has homework เปลี่ยนจากตัวนี้เป็น a problem เป็น a homework แค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเลย ประโยคตัวอย่างมันมีบอกอยู่นะฮะ แต่มันเปลี่ยนแค่ประธานจาก Grace เป็น Indy จาก Indy เป็น Grace นะครับ Grace has a homework พอเป็นคำถามนะพอเป็นคำถามไอ้ตัวนี้มันกลายเป็น have ได้ยังไงวะ ทั้งที่มันเป็นเอกพจน์ที่ 3 มันต้องเป็น เพราะว่ามันวิ่งมาตามหลักของกริยาช่วยครับเพราะกริยาช่วยมาแล้วกริยาช่วยในช่องที่2เนี่ยกริยาช่วยพอเป็นอดีตเนี่ยมันบังคับเป็นตัว did ตัวเดียว do does did เห็นไหมครับ done do does did done do does เนี่ยช่องที่ 1 did ช่องที่ 2 done ช่องที่ 3 เอาละพอเป็นช่องที่ 2 ครับ ในเมื่อมีกิริยาช่วยมาเนี่ยกิริยาแท้มันก็ยังอยู่ในโหมดของช่องที่ 1 แต่มันไม่ผ่านตามประธานนะครับ เพราะว่ามันเป็น past เป็นอดีต ไม่ผ่านตามประธานมันก็เลยต้องเป็น infinitive คือรูปเดิมของมันก็ต้องเป็น have เห็นไหมครับ มันมีหลักการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ซึ่ง เราจับหลักให้ได้ จับหลักให้ได้ ไอ้ have ตัวนี้มาได้ไง ประโยคนี้ have ตัวนี้มา ก็มาจาก active voice ทั้ง 5 ที่สร้างไว้ ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ verb to be verb I verb to have เห็นไหมครับ verb to have นี่กริยาแท้นะ นี่กริยาแท้ทั้ง 5 ตัวเนี่ย verb to be verb I verb to have verb to do verb three 5 ตัวนี้ก็คือที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่า อ๋อ ผมสร้างแพลตฟอร์มไว้ สร้างฟอร์มไว้เพื่อให้ดูง่ายๆสังเกตง่ายๆ verb to have อะไร have บ้างอะ have homework have problem have television have a car have a bicycle have a motorcycle เห็นไหมครับ have a อะไรอีก have a telephone have a อะไรนะ iPhone have a Samsung อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอ่ะเรามีแค่อย่างเดียว แต่ถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งเรามีมากกว่าหนึ่งอย่างเราก็ไม่ใส่ a แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง Active Voice ทั้ง 5 ควบคุมไว้เกือบ 100%นะครับ verb to be verb to have verb to do ที่เอา 3 ตัวนี้มาวางไว้ในหมวดของ Active Voice ทั้ง 5 เพราะไอ้ 3 ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยด้วยเห็นไหมฮะ verb to do verb to be verb to have เห็นไหมมันทำกริยาช่วยเอามาให้สังเกตได้ง่ายไม่ให้สับสน ส่วนตัวนี้ I กับ T เนี่ย I T เนี่ยมันเป็นกริยาทั่วไปที่อยู่ในชีวิตประจำวัน I กับ T หลักการของมันคืออะไรครับ S E S ไม่เติม S ถ้าเป็นอยู่ถ้าเป็น ตึกปัจจุบันก็ s es ไม่เติม s นะครับ ถ้าเป็นอดีตก็ช่องที่ 2 ถ้ามัน I กับ T ถ้าเป็นช่องที่ 3 ถ้ามันเป็นช่องที่ 3 เท่ากับว่ามันต้องอยู่ในโหมดของชั้น perfect เห็นไหมครับ แต่มันต้องมีนี่นะ มันต้องมีกริยาช่วย verb helping verb to have มานะขาดไม่ได้ เห็นไหมครับ หลักการใช้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ฮะ มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรมากเลย เพียงแต่ว่าขาดการตอกและย้ำไป เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกครับคลิปหน้าเจอกันอีก เดี๋ยวผมจะอธิบายซ้ำอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ